หน้าหนาวบรรยากาศอึมครึมมาเมาเรื่องซึ้งๆรักต้องห้ามของกษัตริย์อังกฤษดีกว่า พระเจ้า Edward ที่ แปด ผู้เลือกความรักมากกว่าบัลลังก์ปี สองสี่เจ็ดสาม พระเจ้า Edward ที่ แปด ตกหลุมรักและคบหากับสตรีอเมริกันนางซิมสันที่ผ่านการหย่าร้างถึงสองครั้ง ขณะที่ทั้งคู่คบหากันนั้นนางซิมสันก็ยังไม่ได้หย่าขาดจากสามีคนที่สองด้วยซ้ำคุณพระ เรื่องนี้เป็นที่ทราบกันดีของรัฐบาลและมีความกังวลเป็นอย่างมากในความสัมพันธ์ทั้งสอง เพราะเจ้าชาย Edward คือ king คนต่อไปและเป็นที่ทราบกันดีว่าในยุคนั้นความเชื่อส่วนใหญ่มองว่าการหย่าร้างเป็นสิ่งชั่วร้ายขัดกับหลักศาสนา และประชาชนจะไม่ยอมรับเป็นอย่างแน่แท้ พระเจ้า Edward ที่ แปด ขึ้นครองราชย์วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองสี่เจ็ดเก้า หลังจากที่ขึ้นครองราชย์ไม่กี่วันพระองค์ยังทรงควงเธอ ออกงานเลี้ยงอย่างเป็นทางการนับเป็นการสร้างความตกตะลึงพึงเพริดแก่สังคมและการเมืองโดยทั่วหน้าท่ามกลางเสียงคัดค้านจากฝ่ายรัฐบาล ในที่สุดนางซิมสันก็ได้ดำเนินเรื่องขอหย่ากับสามีเธอสำเร็จในวันที่ สาม พฤษภาคม สองสี่แปดศูนย์ ในช่วงปี สองสี่เจ็ดเก้า พระเจ้า Edward ไม่ละความพยายามในการต่อรองกับรัฐบาลในยุคนั้นมีสแตนลีย์บอลวินเป็นนายกรัฐมนตรี ที่จะแต่งงานกับนางซิมสันให้ได้แต่ก็ไม่สำเร็จ และแล้วเขาก็ต้องเลือกระหว่างความรักหรือประเทศชาติประชาชน เขาเลือกนางซิมสันสุดท้ายเขาต้องสละราชสมบัติในวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดเก้า และได้พูดผ่านวิทยุ บี บี ซี ขอกล่าวอย่างสั้นๆนะคะ ข้าพเจ้าไม่สามารถรับภาระหน้าที่ของกษัตริย์ได้ โดยปราศจากสตรีผู้เป็นที่รักคอยอยู่เคียงข้าง นับเป็นการทิ้งทวนแบบโรแมนติกปนเศร้าให้สั่นคลอนราชบัลลังก์กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอังกฤษ คลิปหน้ามาต่อฉบับเต็ม